สวัสดีครับ บ่าวบู๊ท Channel ครับผม สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ สำหรับแฟน เพจแฟน YouTube มื้อนี้บ่าวบู๊ทได้มา มาข้างนอกมาหาลูกค้านะครับ สำหรับคนที่มักเที่ยวมักท่องเที่ยวเอาบรรยากาศ บ่าวบู๊ทก็เลยสิพาไปเบิ่งสะพานเทพสุดา สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เคยเห็นบ่เคยมาอยากให้มานะครับสะพานเทพสุดาจะตั้งอยู่ กาฬสินธุ์ จะอยู่เขตอำเภอหนองศรีกับสานสะขันข้ามไปหากันคือจะเป็นข้ามน้ำเปล่านะครับเป็นเขื่อน จะเป็นสะพาน น้ำจืดที่ยาวที่สุดนะครับในในในประเทศไทยก็ว่าได้ เดี๋ยวมื้อนี้ บ่าวบู๊ทจะพาไปเบิ่งครับ อยู่อำเภอหนองศรี แล้วก็ กับสานสะขันจะเป็นเขตติดต่อกันนะครับ อ่ะไปกันเลยเส้นทางเบิ่งเส้นทางครับผม อ่าก็จะมีหม่องแหล่งท่องเที่ยวอยู่นะครับ มีแหล่งท่องเที่ยว อ่ะเดี๋ยวไปฮอดหม่องเดี๋ยว บ่าวบู๊ทจะ อัดวิดีโอให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ ขอเวลาขับรถก่อนแป๊บนึง ไปไปกันเลยครับ จวด กับจังแน่ อยู่ในระหว่างการเดินทางจะเป็นฟังเพลงครับเสียงโปงลางของกาฬสินธุ์นะครับ มาฮอดแล้ว ประมาณหนึ่งกิโล มาเที่ยวอะไรเนี่ยเที่ยวคือมาถึงมาว่าจะมีแพรถแพร อินเตอร์อินเตอร์ตาข้าครอบครัวมากมันหยุดจังซี่ เดี๋ยวว่าผมจะไปเบิ่ง ฝากที่แชร์ของฟังนะครับถนนเส้นฝั่งสถานการณ์ แล้วก็ถนนเส้นนี้สามารถไปมุกดาหารได้นะครับบางคนอาจจะบ่ค่อยรู้แต่เนี่ยลัดไปได้จะเป็นพวกรถบรรทุกนะครับเพิ่นเพิ่นจะแล่นอยู่ตลอด เมืองฟ้าแดดสูงอย่างโปงลางเลิศล้ำวัฒนธรรมภูไทยเพื่อนคำยังเขาคำยังเขาเอิ้น ลืมคือกัน จะถึงแล้วนี่คือจะเป็นบ้านหนองสามขานะครับ เขาเป็นบ้านหนองสามขาอยู่ตำบลหนองบัวอำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ติดกับสะพานเทพสุดา ส่วนฝั่งพูนก็จะเป็นอ่าตำบลโนนบุรีอำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยกันนะครับ จะเป็นแม่น้ำอ่า แม่น้ำเปล่าเขาเจ้าเอิ้นน้ำเปล่าครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเลี้ยง ปลานิ่นหลาย พุ่น กระสร้างป่าเต็มอยู่ ผู้ใดมาเที่ยวกับมาซื้อของฝาก ไปตอนพี่ตอนน้อง นะครับสมพวกสมปลาปลาแดดเดียวสะพานอยู่ข้างหน้าครับเดี๋ยวผมจะขี่อ้อมไปก่อน ขี่อ้อมฝั่งนี้ก่อน อ่าถึงมันเขาเจ้าก็มาหากินข้าวกินน้ำนะครับ เออ เจ้ามาพักก่อนโอ้น้ำมันขึ้นมากครับพี่น้องเบิ่ง ติดกับ ไอ้ ถนนเลย ก็สร้างป่า ครับ มองนี้จะเป็นของเขตเทศบาลหนองบัวคิดว่าสิมีโครงการโครงการน่าจะเป็นเกี่ยวกับอ่าอิหยังกับพวกส้มปลาสินค้าโอท็อปก็ว่าได้อืม จะเป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวขึ้นขึ้นมายกระดับขึ้นมาอีกนะครับสามลำอยู่นี่ก็จะเป็นแพ อ่ะเขาเจ้ากำลังเฮ็ดแพอยู่นะครับ จะเป็นแพนี่สะพานครับพี่น้อง ครับผมจะเป็นแพ ฝั่งหนองกรุงศรีกำลังเฮ็ดอันนี้พึ่งมาใหม่ ครับ เขาเจ้าสิมาหาผักกินข้าวกินน้ำกัน นี่นี่ พูนสะพาน อ่ะเดี๋ยวบ่าวบูทสิลงไปไป ลงไปถ่ายให้เบิ่ง นะครับ สะพานเทพสุดา พูดนะเขาเจ้ามาเที่ยว สำหรับผู้ใดบ่เคยมา สำหรับผู้ใดบ่เคยมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งฝั่งอำเภอหนองศรี นะครับ จุดเช็คอินเป็นเกาะมหาราช อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวบ่าวบูจะย่างขึ้นไปเที่ยวให้เบิ่ง นะครับพาครอบครัวมาเอาบรรยากาศได้ครับผม ได้วิวมากเลยนะครับ ได้วิวมาก อันนี้จะเป็นน้ำเขื่อนลำปาวนะครับ เป็นเขื่อนลำปาวพูนปากเขื่อนจะอยู่ไกลๆพูน นะครับส่วนนี้จะออกมาเป็นเป็นตัวเขื่อน มีรถมีหยัง ครับผมสำหรับโฆษณาอีกก่อนเป็นเป็นอันนี้คือบ้านเกิดเมืองนอนของของบ่าวบู๊ทนะครับบ่าวบู๊ท Channel ฝากติดติดตามนำแหน่ผู้ใดมักเที่ยวสะพานเทพสุดามาเลยครับ ด้านหลังจะเป็นสะพานกำลังย่างขึ้นเดี๋ยวบ่าวบู๊ทจะพาขึ้นไปเบิ่งฝั่งพุ่นพระเจ้าก็มาเที่ยวอยู่ตลอดนะครับเจ้ามาเที่ยวตลอด ไปห้องไปฟังพุ่นเลยครับได้วิวงามได้วิวงาม จะมีแบบประมงพร้อมนะครับเขาเจ้าหาปลาคือมันได้บรรยากาศเลยแหละครับ เป็นสะพานที่สะพานน้ำจืด เออสะพานแม่น้ำจืดยาวในระดับประเทศของประเทศไทยเฮานะครับ คือจะเป็นสะพานเทพสุยาอ่าจะเป็นสะพานเทพสุดาครับผมส่วนฝั่งสาสขันเนี่ยก็จะมีแพหม่องนั่งกินลมชมวิวคือกันกับฝั่งอ่าของอำเภอหนองกรุงศรีของเฮาแม่น้ำช่วงนี้จะเป็นน้ำขึ้นครับ <coughs> อ่ายามหนาวลมหนาวมากนี่โอ้ยบอกเลยได้บรรยากาศอีหลีได้บรรยากาศนักท่องเที่ยวสิมาเต็มบ่ว่าจะเป็นมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์จนฮอดรถพ่วงพุ่นละเขาเจ้ามาจอดอืมฝั่งสารสขันเขาเจ้ากำลังปรับปรุงหม่องท่องเที่ยวครับเบิ่งแพเขาเจ้าใส่ด่างใส่หยังมันเป็นวิถีอีสานของของของชาวประมงเพิ่นอ่าครับคันมานั่งนี่โอ้ได้วิวอีหลีมานั่งกินข้าวกินน้ำพาพาครอบครัวมาเลยล่ะเปิดหูเปิดตาเนี่ยอันนี้น่าจะขึ้นป้ายเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังแล้วก็จะมีป่าอยากให้มีลิงเนาะครับแล้วก็จะมีป้ายหม่องท่องเที่ยวอีกคือจะเป็นภูข้าวข้างหน้าจะเป็นภูข้าวภูสิงห์ภูกุมเขานะครับภูข้าวคือจะเป็นวัดวัดอ่าอย่างแบบประวัติศาสตร์มันมีอยู่ภูสิงห์ก็จะมีเป็นวัดภูข้าวจะเป็นไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีจะมีกระดูกไดโนเสาร์นะครับหม่องกินข้าวกินหยังมีอ่าเดี๋ยวบ่าวบูจะขี่รถอ้อมให้ให้ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเป็นตามาบ่ อันนี้เขาเรียกว่าแหลมโนนวิเศษนะครับ อยู่ฝั่งอำเภอสหัสขันธ์อยู่ตำบลโนนบุรี เขาเจ้าโอ้น้ำขึ้นน้ำขึ้นครับ น้ำขึ้น ขึ้นนะมีฮอดต้นไม้อยู่กลางน้ำมันบ่ ตะกี้น้ำมันน้ำมันบ่ทันได้ขึ้นฮอดปานนี้ ขี่เอาบรรยากาศพี่น้อง อยากให้ภาพอยากให้พี่น้องมานั่งชมวิว กินข้าวกินน้ำ เขาเจ้ามา มามาตลอดนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเล่นตลอด ก่อนเขาเจ้าสิไปผ่านทางเขาเจ้าก็แวะมากินข้าวกินน้ำอยู่นี่ เอา ฟังเสียงพิณเสียงโปงลางของกาฬสินธุ์เฮาไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นคนกาฬสินธุ์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ นะครับเฮาก็โฆษณาหม้องท่องเที่ยวของเฮาพร้อม นะครับเขาเจ้ากำลัง อ่ากำลังกำลังสร้างแหล่งท่องเที่ยวขึ้นอีกนะครับ จะเฮ็ดหม้อง ฟื้รถเพิ่นรถเขาเจ้ามาท่องเที่ยว ครับ จะเป็นแพ คนมาเที่ยวหลายอยู่ เขื่อนลำปาวเพิ่นว่า ว้าว บ่เป็นหยัง ไปไปก่อน ครับผม อันนี้ก็สิเป็นเขื่อนลำปาวอยู่ฝั่งอำเภอสหัสขันธ์ ข้าราชการ งานเลี้ยงงานเกษียณเขาเจ้าก็มากินนี่ตลอดนะครับ เป็นแพแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเพิ่นมาตั้ง มีมีหยังก็บ้านหยังอันล่มตีพวกโบกปั๊บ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  ได้บรรยากาศเบิ่งสะพานเบิ่งวิวสะพานตอนกลางคืนนะครับเพิ่นสิเปิดไฟ โอ้ยสุดยอดบอกเลยว่าสุดยอดอีหลี ครับนักท่องเที่ยวก็มา มาอยู่บ่เซาเขาเจ้ามาบ่เซา เอาเดี๋ยวคำพันสิพาไปเบิ่งอยู่นี่ โอ้ขึ้นได้บ่ล่ะ รถเราแรงพอไหม โอ้ ครับจะมีไดโนเสาร์ฟังฟังสารสักคัน ไปเจ้ามาซีดเบ็ดพอไปเดี๋ยวครับบ่าวบูธสิพาไปเบิ่งวิว จะบ่ดับรถนะครับมาแบบเปล่าๆก็เจ้าก็มาตกปลาผู้ใดมักซิดเบ็ด ฝั่งผู้จะเป็นฝั่งหนองกรุงศรีนะครับ สะพานเทพสุดามีไดโนเสาร์ด้วย ครับ ยาว ครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยครับหรือว่าบ่ฮู้หม้องก็ทัก คอมเมนต์มาเดี๋ยวคำพานจะจะบอกว่า อยู่ส่วนใดอันนั้นเขาเจ้ากำลังเฮ็ดแบบอิหยังไดไดโนเสาร์ลอยน้ำบ่ เออ ไดโนเสาร์ลอยน้ำพัฒนาครับพัฒนาขึ้นหลาย แหล่งท่องเที่ยว เอ้า พัฒนาขึ้นมาหลายอยู่นะครับ ไดโนเสาร์มีตัวใหญ่ มา ถึงเวลาอำลาพาจากพี่น้องแล้วแหล่งท่องเที่ยวผู้ใดอยากมาอยู่ด้านลงด้านหลังผมนะครับจะเป็นสะพานเทพสุดา อยู่อำเภออ่าอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะตั้งอยู่ระหว่างอำเภอสาสขันกับอำเภอหนองศรี ครับผม มักเอาวิวจั่งซี้มาเลย ครับ ฝั่งนี้ครับมันกำลังพัฒนา ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ซับกดกระดิ่งให้บ่าวบูธนำแหน่ อยากเบิ่งหม้องท่องเที่ยว ก็จั่ง เข้ามาเบิ่งนะครับ มาเปิดหูเปิดตาพาพี่น้อง พาญาติพี่น้องมากินข้าวกินน้ำ ไดโนเสาร์มีแต่ตัวใหญ่ๆ อ่ะ บ่าวบูธขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ